คุณเห็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมเด็กคนนั้นสะคุณอทำอะไรกันอยู่ครับเราไปถามกันสิครับคุณครับคุณครับคุณทำอะไรอยู่ครับ หยาบคายจังอะครับเด็กสามคนนี้เขาหยาบคายมากเลยเราคนไปช่วยเขาเนาะอานาโนเขาเขาทำเขาทำลายเราผมอ่ะเรารับไม่ได้เราต้องสู้กลับครับ ลกดผมไม่ยอมแพ้ครับโหรานสีร้านเพอน feel the justice upon your ass ที่หาเป็นนี่ไม่ในถิ่จะแใจเราไปต่อครับไห็นันไหมขาวเขาสิครับพร้อมตายหรือยัง พร้อมใายีปยังโอเคครับพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับไปดูกันเลยจัื้อดูในที่สุดจากประมาณสี่สิบชั่วโมงห้าสิบวันและหนึ่งปีนะครับ ออไปไม่เอาไม่ม <ska du> ่เอาคัน <Too> ค <multi> ัน <authority> ค <half> ันนันเกินนั่นเกินเอาคันเอาไว้ไว้ไนเดี๋ยวค่อยตัดออกอีกสองเริ่มตั้งแต่เวลาที่อันเคีเขาเกิดในที่สุดเราก็ได้ทำรายร้างด่าถุยด้ยได้แล้วไปดูหน้าไปดูัน ยอนได้สูญเสียเอาละครับในในที่สุดเราได้คอนคลูดกับโลมาเอเดเวนเชอร์ภาคหนึ่งแล้วครับสวัสดีครับ